สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับจะเป็นการสาธิตนะครับตัวอย่างการทำข้อสอบเป็นลักษณะการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นโปรแกรมภาษา C ง่ายๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สมมุติว่านี่คือตัวอย่างข้อสอบของผมนะครับ ก็คือบอกว่าให้เขียนโปรแกรมภาษา C ที่ทำการรับเลขจำนวนเต็มทางคีย์บอร์ด แล้วทำการพิมพ์เลขตัวเลขนั้นนะครับ ออกทางหน้าจอนะครับ เราก็เริ่มเลยนะครับ เราสังเกตนะครับ ก็การขึ้นต้นภาษา C ก็ต้องมีเครื่องหมาย sharp นะครับ แล้วก็ใส่ตัว directive ที่ชื่อ include นะนี่พอดีผมทำนี้นะครับ บางครั้งก็เราอาจจะเห็นว่าผมใบ้ให้นะครับ ถ้าไม่ใบ้เราต้องพิมพ์เองนะอันนี้เราก็ไม่ต้องพิมพ์ ก็เลือก include ก็หลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเวลาเขียนภาษา C ต้อง include stdio.h นะครับ สังเกตนี้นะครับ ผมใส่เครื่องหมายปีกกาไว้ให้แล้ว เพราะเราไม่ต้องไปใส่นะ อย่าไปใส่ซ้ำว่า เอ๊ะ ต้องใส่ตัวนี้ไปด้วยนะฮะ ถ้าใส่เนี่ยถือว่า error นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าให้ดูโค้ดตัวอย่างเป็นหลัก ถ้าเราทำไม่ถูกเวลาเรา compile ตัวนะครับ ตัว compiler เนี่ยมันก็จะแจ้ง error แล้วก็ไม่สามารถ compile ผ่านได้ เช่นเดียวกันตัวนี้ถ้าใครไปใส่แล้วมันผิดนะครับ ถ้าผมไม่ได้ใส่ตัวนี้สิครับ ก็ต้องเขียนมาถูก เพราะเราดูว่าเป็น sharp include ปีกา stdio.h นะครับ ก็ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกมันก็ไม่ได้คะแนนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมมาดูตัวอย่าง ต่อมาที่ทำสังเกตตัวนี้ปุ๊บ เห็นวงเล็บ อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็น main นะ ฟังก์ชันชื่อ main ก็ภาษา C นะครับ ตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ ต้องพิมพ์ main ให้ถูกต้องนะครับ อย่าไปพิมพ์ main อย่างนี้ ถ้าไปพิมพ์ main นี้ก็โดนก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ ก็จะเช็คไว้นะครับ ผมเขียนตัวเช็คไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทำไม่ถูกไม่ให้คะแนนนะครับ เพราะในความเป็นจริงมันก็ error นะครับ ตัวนี้เรามาดูว่าแล้วส่วนของการ return นะครับ ถ้าใส่ void จะผิดเพราะว่าอันนี้ผมให้ใบ้ไว้ข้างล่างนะว่าเรา return 0 แสดงว่า 0 เป็นเลขจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้อง return เป็น int นะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน return int นะครับ ชื่อ main นะครับ ต่อมาประกาศตัวแปร int n นะครับ int n ก็คือผมบอกรับนะครับ เข้าทางคีย์บอร์ด ประกาศตัวแปรชื่อว่า n นะฮะดูไว้นิดนึงนะครับ ก็ต่อมาตัวนี้เหมือนกับเป็นการใบ้นะบางคนบอกก็เป็น f ก็บอกว่าให้ใส่ตัวเลขลงไปด้วย ผมบอกแล้วนะฮะว่าทำการรับตัวเลข ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ ข้างในนี้เป็นฟังก์ชันใบ้ไว้แล้วเป็นวงเล็บ ข้างหน้าเป็นอะไรฮะต้องรับข้อมูลก็ต้องเป็น scan f ถูกไหมครับนะไม่ต้องไปใส่วงเล็บอะไรข้างในนู่นนี่นั่นอะไรต่างนะครับ เพราะว่าวงเล็บอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ต่อมาในวงเล็บมีพารามิเตอร์ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งมี string มาให้ด้วย อีกตัวหนึ่งไม่มี string ให้นะครับ string เราคงจำได้นะครับ เราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเราจะรับเข้าตัวแปร n เนี่ยนะครับ n เป็น integer ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ d นะเป็นเปอร์เซ็นต์ d แต่นี้บางคนบอกว่าที่จริงเปอร์เซ็นต์ i ก็ถูกก็ได้นะ เพราะนั้นจะใส่ i หรือ d ก็ได้ เพราะว่าผมก็ทำไว้ให้แล้วคนที่ใส่ i ผมก็ให้คะแนนนะครับ ในการตรวจอัตโนมัติ ใส่เปอร์เซ็นต์ d ก็ถูกเปอร์เซ็นต์ i ก็ถูกนะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะรับเข้า n ถ้าใส่ n อย่างเดียวคงไม่ถูกจำได้นะครับ การใช้ scanf ต้องเอา address ของ n ก็ต้องเป็น ampersand n นะครับ ต่อมาผมบอกว่ารับเข้าทางคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วทำการพิมพ์ตัวเลขตัวนั้นออกทางหน้าจอ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นพิมพ์ออกทางหน้าจอแน่นอน ซึ่งก็คือ printf นะครับ บางคนก็บอกอ้าว printf ใบ้มาตั้งแต่ต้นแล้วก็ใบ้ครับ <laughs> นะแต่จะมาเขียนตัว print อย่างนี้นะครับ ไม่ถูกนะครับ เพราะว่า compile แล้ว error ก็ต้องเขียน print นะครับ ไม่มี f ก็ผิดนะครับ ต้องเขียนให้ถูกเป๊ะนะครับ ก็เสมือนกับว่าเวลาเรา compile เราผิดตรงไหนมันก็ต้องนะครับ มันก็ต้อง error นั้น compile ไม่ผ่าน ตัวนี้ผมตรวจนะครับ ผมก็เขียนตัวดักไว้หมดแล้วนะครับ ต่อมาถามว่าคูณได้ enter นะครับ ตัวนี้มีในเมื่อถ้ามีวงเล็บแล้วมี string แล้ว อันนี้มี backslash n ตัวนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของ string คุณได้ใส่ตัวเลขลงมานะครับ เพราะนั้นเราจะบอกว่าจะใส่ n ก็ไม่ถูกนะครับ ลองใส่ตัวแทนก็คือเปอร์เซ็นต์ d หรือเปอร์เซ็นต์ i อ่ะผมเอาเปอร์เซ็นต์ i นะ ที่จริงผมใส่ได้ทั้ง i ทั้ง d ได้ทั้งหมดนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ ว่าผมใส่ถูกแล้วกันนะ ใส่ที่จริง i ก็ได้นะครับ d ก็ได้เพราะว่าผมทำไปแล้ว แต่ตัวนี้ต้องเป็น n นะครับ สมมุติเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลยทำข้อถัดไป ตอนนี้ผมสมมุติว่าผมทำมีแค่ข้อเดียวเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ submit ผม submit ไปก็บอกให้ใส่นู่นนี่นั่น ผมเซตระบบไว้เรียบร้อยแล้วส่งคำตอบ พอดีผมทำเฉลยให้นะครับ ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเปอร์เซ็นต์ i แสดงว่าผมลืม นะครับเปอร์เซ็นต์ i ผิดอยู่นะครับ คือถ้าผิดจะขึ้นตรงนี้ไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แสดงว่าผมใส่เปอร์เซ็นต์ d อย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้ผมเป็นเปอร์เซ็นต์ d i ก็ได้แสดงว่าตัวนี้ลืมนะครับ ขออภัยนะครับ นี่คือคำเฉลยนะว่าหมายถึงตรงนี้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ d ก็ได้ เป็นเปอร์เซ็นต์ i ก็ได้ แต่ตัวนี้ผมได้ลืมใส่ต้องขออภัยโทษทีนะ ผมไม่ได้ใส่เปอร์เซ็นต์ i ให้ นี่ผิดที่ผมนะ คนนี้ควรจะได้เต็มนะครับ ก็เลยต้องผิด 1 ข้อนะครับ อ่ะวันนี้สมมุติว่าคราวนี้ผมจะทำใหม่นะ เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน พอดีผมเคลียร์ไว้ก่อนนะครับ สมมุติว่าทำใหม่คราวนี้นะครับ คราวนี้ผมจะทำให้นะครับ include นะครับ stdio.h นะครับ int นะครับ ตัวนี้ main ผมไปใส่ m ใหญ่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผิดตรงนี้ ตัวนี้เป็น scan f นะครับจำได้แล้ว วันเมื่อกี้ใส่เปอร์เซ็นต์ d ไปคราวนี้ใส่เปอร์เซ็นต์ i มั่งนะครับ ตัวนี้ผมทำเช็คไว้ขออภัยพอดีรีบรีบไปนิดนะครับ print นะครับ สมมุติว่าลืมใส่ f ไปนะครับ print f ไม่ยอมใส่ print f เป็น print เฉยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ d นะพอดี ลืมใส่ไปตัวนี้เป็น n นะครับสมมุติในกรณีนี้นะครับ ก็จะมีผิดที่ตรงนี้ main เป็น m ใหญ่นะครับ ผิดที่ตรงนี้ print เป็นไม่มี f นะครับ ตรงนี้ไม่น่าผิด เพราะว่าเขียนไว้แล้วว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ i ได้นะครับ รอบแรกเป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ เช็คดูหน่อยนะครับปึ๊บ submit ปึ้งปึ้งนะครับ นี่นะครับ ก็ตามนั้นเห็นนะตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ i ก็ได้นะแต่ตัวนี้ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ d เพราะผมลืมใส่นะครับ ก็เลยต้องใส่ d เท่านั้น แต่จริงๆในการทำจริงๆ ผมจะเช็คไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผิด ก็เช่นเดียวกันตอนสอบจริงนะครับ เนื่องจากเป็นการสอบแบบ final นะครับ ก็จะไม่มีการเฉลยตัวนี้ให้นะครับ เราจะไม่เห็นเฉลยนะครับ แต่ว่าผมรับประกันได้ว่านะครับ ผมได้น่าจะทำนะ ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผมทำการตัวเช็คเนี่ยอัตโนมัติเขียนไว้ครอบคลุมหมดแล้วก็เช็คไป 2-3 รอบนะในการสอบจริงของพวกเรานะครับ ก็ตรงนี้นะครับสำหรับการแสดงตัวอย่างนี้ขอจบลงเท่านี้ละกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอโชคดีในการสอบทุกคนครับ สวัสดีครับ